สวัสดีค่ะพบกับช่องฝันดีกับเลขนำโชคอีกแล้วนะคะก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะฝันว่าเห็บหมัดกัด ฝันเห็นเห็บหมัดกัด ฝันว่าเหาขึ้นหัวฝันเห็นเหาขึ้นหัวมีคำทำนายฝันพร้อมเลขเด็ดนำโชคว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะฝันเห็นเห็บหมัดกัดทำนายฝันว่าคุณมีเกณฑ์จะต้องระวังในเรื่องของการหลอกลวงจากมิตรใหม่ที่เข้ามาสนิทสนมกับคุณมีโอกาสจะพบกับเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าหรือไม่สมหวังความใจร้อนใจเร็วจะพาคุณตกเหวถ้าคุณคิดช้าทบทวนจะถึงที่หมายสำเร็จได้ดังใจหวังด้านความรักช่วงนี้ระวังเนื้อระวังตัวให้มากอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไปจะต้องระวังเรื่องคนรักมีเกณฑ์นอกลู่นอกทางคุณต้องเอาใจใส่คนรักให้ดีๆเรื่องรักของคุณไม่ถือว่าราบรื่นมีงอนมีหวงมีทะเลาะเบาะแว้งบ้างด้านการงานการเงินจะมีโอกาสเดินทางไปทำงานต่างถิ่นหรือต่างประเทศและจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีงานที่ทำร่วมกับคนอื่นเป็นทีมเป็นคณะจะมีปัญหาแตกแยกคนร่วมทีมจะเกิดมีปากเสียงกันแตกแยกกันเป็นกลุ่มสำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้เป็นเดือนที่กำไรงามมีเกณฑ์ได้ขยับกิจการเลขนำโชค 046 29 43 57 70 86 50ฝันเห็นเหาขึ้นหัวฝันว่าเหาขึ้นหัวทำนายฝันว่าการพบปะคนจำนวนมากมักเจอเหตุการณ์หรือคำพูดที่ไม่ค่อยน่าพอใจระวังเรื่องอารมณ์ของคุณให้ดีเพราะมันจะนำซึ่งความเลวร้ายความเจริญของคุณจะมาจากการอ่อมน้อมถ่อมตนกับคนที่อายุมากกว่าด้านความรักท่านที่ยังโสดยังไม่จะตกอยู่ในความสนใจของเพศตรงข้ามขอให้วางตัวให้ดีๆคุณจะคบหาดูใจกับคนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณมากที่สุดมีโอกาสที่จะพบกับปัญหาไม่เข้าใจกันและเกิดอาการบันดาลโทสะได้ง่าย ด้านการงานการเงินจะได้เงินที่มาจากการกู้ยืมและสามารถคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นได้ระวังจะเกิดปัญหากับเพื่อนฝูงที่ไปช่วยเหลือแบบไม่มีเหตุผลการเงินค่อนข้างนิ่งรายได้อาจหดหายไปบ้าง เลขนำโชค 3 5 9 1 5 7 9 9 0 5 2ใครเคยฝันเห็บหมัดเหาลักษณะอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้เราฟังบ้างนะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ